วัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้จะพูดถึงน้ำใจอย่างพระคริสต์ในฟิลิปปีบทที่สองข้อที่ห้าถึงข้อที่แปดนะครับผมอยากจะอ่านนะครับบอกว่าท่านจงมีน้ำใจต่อกันเหมือนอย่างที่มีในพระเยซูคริสต์ผู้ทรงสภาพของพระเจ้าแต่ไม่ได้ทรงถือว่าการเท่าเทียมกับพระเจ้าเป็นสิ่งที่ต้องยึดถือแต่ได้กลับทรงสละและทรงรับสภาพทาสทรงถือกำเนิดเป็นมนุษย์และเมื่อทรงปรากฏพระองค์ในสภาพมนุษย์แล้วพระองค์ก็ทรงถ่อมพระทัยลงยอมเชื่อฟังจนถึงความมรณากระทั่งความมรณาที่กางเขนพระคัมภีร์ตรงนี้พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างกับเราในการมีน้ำใจไม่ใช่แค่สั่งให้ผู้นำทำนะครับแต่หมายถึงเราจะต้องทำด้วยกันนะครับชีวิตของคนเราหากอยากมีอิทธิพลต่อคนอื่นเราเองต้องแบบเดียวกับพระเยซูคริสต์ครับพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงสั่งสิ่งใดพระองค์ก็ทรงทำเป็นแบบอย่างดังนั้นเองนะครับในคริสตจักรเราเองที่เป็นผู้นำทั้งหลายครูละวีก็ดีกรรมการคริสตจักรหรือจะเป็นผู้รับใช้พระเจ้าในคริสตจักรในหน้าที่ใดก็ตามเราเองต้องเลียนแบบพระเยซูสามประการครับอันที่หนึ่งคือยินดีสละในฟิลิปปีบทที่สองข้อเจ็ดได้บอกว่ากับทรงสละสละหมายถึงอะไรครับพระเยซูคริสต์เจ้าคำว่าสละไม่ใช่บริจาคสละหมายถึงให้สิ่งของตัวเองออกไปพระเยซูคริสต์เจ้าให้สิ่งที่จำเป็นของพระองค์คืออะไรครับเกียรติของพระองค์ในสวรรคสถานพระองค์สละเกียรตินั้นจากสภาพของพระเจ้ามารับเป็นสภาพของมนุษย์นั่นเองพระองค์ทรงสละเกียรตินั้นขอบคุณพระเจ้าครับวันนี้เหมือนกันการที่เราเองนั้นจะมีน้ำใจอย่างพระเยซูคริสต์ เราต้องสละครับสละสิ่งที่เป็นของเราบางครั้งการสละนั้นจะต้องฝืนครับบางคนบอกว่าไม่เห็นต้องฝืนอะไรเลยพระเยซูฝืนไหมครับตอนที่พระองค์ทรงอยู่ที่เกทเสมาเนพระองค์ทรงตรัสว่าพระบิดา โปรดอย่าให้เป็นตามใจปรารถนาของข้าพระองค์ ในบางครั้งเนี่ยนะครับการสละคือการปฏิเสธความต้องการของตัวเองแต่ยินดีกระทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้านะฮะนั่นคือประการที่หนึ่งประการที่สองก็คือยินยอมเชื่อฟัง สังเกตพระคัมภีร์ตรงนี้พระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่าพระองค์ทรงถ่อมใจลงนะครับยอมเชื่อฟังขอบคุณพระเจ้าถ่อมใจจากสภาพของพระเจ้ามารับสภาพของมนุษย์นั่นก็ยากมากเลยนะครับจากการที่พระองค์ทรงลดเกียรติอย่างสูงสุดของพระองค์พระองค์ลดสิทธิของพระองค์ลงมาลดเกียรติของพระองค์ลงมาสละแล้วยอมเชื่อฟังนะครับโดยการมาอยู่ในสภาพของมนุษย์อย่าลืมนะครับว่าพระเยซูคริสต์เจ้าเสียสละแต่อาดามอาวาพยายามไขว่คว้ามันแตกต่างกันมนุษย์พยายามไขว่คว้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างของการสละและพระองค์ทรงยินยอมเชื่อฟังนะครับจนถึงกางเขนขอบคุณพระเจ้าประการที่สามก็คือยืนหยัดถึงที่สุดพระเยซูคริสต์เจ้ายืนหยัดยังไงครับแน่นอนหลายคนเริ่มต้นทำอะไรเพื่อพระเจ้ามาถึงระดับหนึ่งแต่มาถึงจุดที่ยากที่สุดเราก็บอกว่าไม่เอาละละเราทำมาเยอะแล้วและเราก็ไม่ไปต่อขอหนุนใจเราว่ามาถึงจุดหนึ่งเราก็ต้องบอกพระเจ้าบอกว่าพระองค์เจ้าข้าขอไปต่อนะครับถึงแม้ว่ามันเป็นการเชื่อฟังจนถึงความมรณะที่กางเขนพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ก็ทรงเลือกสิ่งนั้นทรงยืนหยัดจนถึงที่สุดคำคำนี้ทำให้เราเข้าใจว่าการเชื่อฟังของพระเยซูคริสต์เจ้านั้นปราศจากเงื่อนไขการตายบนไม้กางเขนถือเป็นการถูกแช่งสาปน่าอัปยศอดสูที่สุดแต่พระองค์ทรงรักษาความเชื่อฟังตามที่พระบิดาได้ทรงกำหนดเป้าหมายให้ เช่นเดียวกันครับวันนี้พระเจ้ากำหนดบางอย่างให้กับเราเราจะชอบหรือไม่ชอบ แต่เมื่อพระเจ้ากำหนดมาแล้วเราทำสิ่งนั้นนะครับตามน้ำใจอย่างพระเยซูคริสต์ยินดีสละยินยอมเชื่อฟังและยืนหยัดจนถึงที่สุดอธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเยซูคริสต์ขอบคุณพระเจ้าที่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างกับข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์เจ้าข้าพระองค์ยินดีสละยินยอมเชื่อฟังและยืนหยัดถึงที่สุดขอพระองค์เจ้าโปรดให้ข้าหลายดำเนินชีวิตอย่างพระเยซูคริสต์และมีน้ำใจอย่างพระองค์ได้ทรงกระทำพระองค์เจ้าข้าเพื่อข้าหลายจะได้ดำเนินชีวิตเป็นที่พอพระทัยพระองค์อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนเชื่อฟังครับ